ก็เพื่อมนุษยชาติทรงกระทำ ในฐานะเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็ทรงกระทำกิจของพระพุทธเจ้า อย่างสม่ำเสมอตลอดมา พระพุทธกิจห้าอย่างนั้นทรงกระทำสม่ำเสมอตลอดพระชนมายุตลอดพระชนมาชีพ ตลอดเวลาที่เป็นพระพุทธเจ้าสี่สิบห้าปีไม่ได้ว่างเว้นเลย คือไม่มีเสาร์ไม่มีอาทิตย์ ไม่มีวันเสาร์ไม่มีวันอาทิตย์ ว่าทำงานไม่มีวันเสาร์ไม่มีวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุด แล้วก็ เรี่ยวแรงกำลังที่พระองค์ทรงอุทิศไปนั้น ก็กลายมาเป็นประทีปแห่งโลกมาเป็นความดีของโลก เรียกว่าพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนเพื่อ เพื่อความสุขแก่มหาชนเพื่อการอนุเคราะห์โลก ทีนี้ส่วนอัจฉริยภาพทางด้านพระสติปัญญานั้น พระสุขุมลุ่มลึกยิ่งนัก ยากที่จะยังได้ พระสัพพัญญุตญาณ ลึกซึ้งเหลือขนานับทรงเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่าง แต่ไม่ได้ตรัสทุกอย่างที่ทรงรู้ ตรัสเฉพาะที่จำเป็นแก่การปฏิบัติธรรมเพื่อการละของกิเลส หรือตรัสเฉพาะเรื่องทุกข์และความดับทุกข์ หรือว่าเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ อย่างที่ตรัสเอาไว้ตอนหนึ่งว่าปุปเปจาหังภิกขเวเอตระหิ ภิกษุทั้งหลายทั้งในกาลก่อนและบัดนี้ เราตถาคต บัญญัติสอนแต่เรื่องทุกข์และความดับทุกข์ เท่านั้น อันนี้ก็น่าสงสัยว่า สอนแต่เรื่องทุกข์กับความดับทุกข์เท่านั้นหรือเรื่องอื่นที่สอนเยอะแยะนั้น ไม่เป็นคำสอนหรือ คำตอบก็คือว่า คำสอนต่างๆแม้จะมีมากมาย ที่เรานับกันว่าพูดกันว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็เป็นไปเพื่อความ ให้รู้ว่าอะไรเป็นทุกข์แล้วก็เราจะดับทุกข์ได้อย่างไร เทียบให้ดูใกล้ๆกับ ในโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลมีหมอมากมายมีนางพยาบาลมากมายมีเครื่องมีแพทย์มากเครื่องมือแพทย์มากมาย มีกิจกรรมมากมายที่ในโรงพยาบาล เพื่ออะไร ก็เพื่อรักษาคนไข้ให้หายโรคเท่านั้นแหละ เป้าหมายที่แท้ก็คือว่า ทำอย่างไร โรคจะไม่เกิดขึ้นทำอย่างไรโรคที่เกิดขึ้นแล้วจะหายไป ว่าเพื่อจะเรียนรู้โรคและเพื่อจะเรียนรู้การกำจัดโรคการกำจัดโรค เท่านั้น ฉันใดฉันใดก็ฉันนั้น ทีนี้ก็ <coughs> ทรงรู้มากมายแต่ว่าไม่ได้ตรัสทุกอย่าง ก็ตรัสเท่าที่จำเป็นแก่ความทุกข์แก่ความดับทุกข์ เท่านั้น เหมือนกับที่เคยตรัสว่า ความรู้ ที่พระองค์รู้แล้วเหมือนกับใบไม้ในป่าหรือใบไม้ในต้นไม้บนต้นบนในป่า แต่ที่นำมาสอนนั่นเหมือนกับใบไม้ในกำมือ เพราะว่าความจำเป็นที่จะต้องดับทุกข์มันมีเท่านั้น ก็สอนเท่าที่จำเป็น นี่แม้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์กายภาพ ที่เป็น physical science หรือหรือว่าด้วยสิ่งมีชีวิตเช่นสิ่งที่ไม่มีชีวิตว่าด้วยสิ่งไม่มีชีวิต เช่นความร้อนแสงเสียงเป็นต้นทางฝ่ายชีวภาพ ที่เรียกว่า biological science ว่าเป็นว่าด้วยสิ่งที่มีชีวิตเช่นสัตว์และพืชก็ทรงรู้รอบคอบ และลึกซึ้ง ลองดูพระไตรปิฎกเล่มสิบห้าว่าด้วยกำเนิดของมนุษย์ ว่าทีแรกเป็นเซนก่อนปฐมังกะละลังโหติ นี่ว่า นักวิทยาศาสตร์และแพทย์สมัยใหม่ก็งงว่าทรงรู้ได้อย่างไร ทรงรู้รู้ด้วยอะไร แล้วก็ตรัสได้ถูกหมดว่าในสัปดาห์ไหนเป็นอย่างไร ก่อปฐมกำเนิดของมนุษย์มาในครรภ์มารดาเป็นอย่างไร ลองดูในตรงนั้น ยักษ์ ยักษ์ยักษ์ <coughs> ยักษ์สังยุต มีผู้มาถามแล้วก็ตรัสตอบ ทีนี้ก็เรื่องนี้ก็ก่อความพิศวงงงงวยแก่นักวิทยาศาสตร์และนักปราชญ์สมัยใหม่เป็นอันมากว่าพระองค์ทรงทราบได้อย่างไรทั้งๆที่ในสมัยนั้นไม่มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เลยแม้แต่ชิ้นเดียว ก็หลังจากได้ ศึกษาพุทธศาสนา หลังจากได้ศึกษาพุทธศาสนาอย่างละเอียดละอ่อนแล้ว นักปราชญ์และนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายต่างก็ยอมรับในพระอัจฉริยภาพในส่วน สัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าโดยไม่มีข้อกังขาอีกต่อไป นี่คือบุคคลเอกคือพระพุทธเจ้าในฐานะทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์ กับในฐานะที่ทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์ ท่านผู้ฟังที่เคารพกับ ค่อยๆพูดค่อยๆไปได้พบกันทุกวันในเวลา ในเวลานี้นะครับโดยประมาณ สามสิบ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีโดยประมาณ ผมก็จะได้มาพบกับท่านผู้ฟัง ทางวิทยุกรมการรักษาดินแดน เอ เอ็ม เจ็ดสี่เจ็ดแห่งนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอความสุขสวัสดีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พึงมีแด่ท่านผู้อุปถัมภ์รายการ ขอให้ท่านเหล่านั้นได้เจริญด้วยธรรมด้วยบุญ และก็ขอความสุขสวัสดีพึงมีแด่ท่านผู้ฟังโดยทั่วกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือรายการธรรมและทรรศนะชีวิตนะครับ ทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ เวลา สองทุ่มสามสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ ผมวศินทร์อินทสระ จะได้มาพบกับท่านผู้ฟัง ในรายการนี้ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี